จะเป็นการรีวิวในตัวแบบหน่อยๆ แต่หลักๆเนี่ยจะเล่นให้ดูนะเพื่อนนะไปครับ เนื้อเรื่องเนี่ยว่ากันแบบง่ายๆเลยนะครับ คือมันมียานลำนึงฮะที่ตั้งใจว่าจะออกไปหาโลกลากใหม่ หาดาวใหม่อะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนพล็อตหนังดังหลายๆเรื่องที่ผ่านมานั่นแหละ แล้วเราเนี่ยเป็นนางเอกใช่ไหมที่บังเอิญตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเดียวที่ยังคงตื่นอยู่ คนอื่นเขายังอยู่ในสถานะแช่แข็งอยู่ไง เออทีนี้ก็ต้องหาความจริงที่มันเกิดอะไรขึ้นกับยาน ซึ่งเราก็จะได้เจอได้เจอกับทั้งคนก็ดี Alien ก็ดี นี่เป็นไง สุดยอดน่าสนใจไหมนะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเล่นเลยนี่ครับนะ และนี่ฮะ นี่คือโฉมงามของเรา เป็นไง โอ้ยอืมน่ารักมากเลยนะครับนะ น้องมีชื่อ
I need my C scanner.
ว่า
It should be in my cabin.
ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฮะว่าเฮ้ยตัวเกมเป็นประมาณไหนนะจะไม่เล่นเยอะนะ ให้คิดซะว่ามันเป็นคลิป รีวิวสั้นๆแล้วกัน
Made it. My password should be twelve thirty-four.
ที่มี gameplay ให้ดูนะ ครับ
I never really got around to changing it.
password คือหนึ่งสองสามสี่ฮะน้องเขาว่าไว้งั้นเนาะกดไปเลยนะครับ อุ๊ยมันจะมี cutscene สุดสยิมกึ๋ยนะครับ ผมต้องขออนุญาตตัดนะครับเฮ้ยเป็นไงอ่ะโอ้โหน่ารักไหมเพื่อนๆว่าไง สเปคเลยปะเออ นี่นี่ผมพามาดูนี่ เปลี่ยนเสื้อได้ด้วยนะ แต่เสื้อชิ้นอื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบสยิมกึ๋ยอะใช่ปะเออ เป็นที่อะไรครับสิ แต่มันจะว่าวิวเกินไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว YouTube เขาจะเหลืองผมนะ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะเห็นเสื้อที่มันแบบว่าสุดแซ่บเบิ้มกว่านี้ แนะนำว่าต้องมาเล่น เองนะครับนี่กดตัว
I feel much more confident.
Q ได้นะ นี่เป็นไงโคตรเท่ปะเชีย เอส เอ โอ ปะฮูซีเกเตโยนะครับนี่คนละเรื่องกันโอเคเขาบอกให้ผมเดินตามทางไปก่อนนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวผมต้องเข้าไปด้านในนะครับ โอ้โหสุดยอดไหมเพื่อนๆคิดว่าไง ที่ผมต้องติจริงๆเลยคือเสียงพากย์เว้ย เสียงพากย์เนี่ยยังให้ความรู้สึกเหมือนว่านะครับไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่ก็ลองฟังฟังดู แล้วกันถ้าใคร
Hmm, I think I can crouch through.
ได้เล่นนะมันก็จะมีปัญหาเรื่องสเปคคอมนิดนึงนะ ถ้าใครที่คอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาอยู่บ้างนะครับ แต่หลักๆแล้วมีประมาณนี้แหละ ผมคิดว่ามันก็เจ๋งดี นานๆทีเราจะได้เล่นเกมแบบว่า survival horror นะ เออลืมบอกไปเป็นแนว survival horror นะเพื่อนๆนะ เอาชีวิตรอดสยองขวัญกุ๊กกูนะครับนะ
Looks like the doors to the labs are damaged. Guess I'll have to find another route for the cargo bay.
เดี๋ยวเรา ต้องหาทางไปต่อนะฮะจากทางอื่นนะครับ จริงๆผมแอบเล่นมาแล้วแหละ ผมก็เลยรู้ว่าต้องไปไหนบ้าง ก็ให้ลงมาด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆลงมาด้านล่างเลย ก็วิ่งมาตรงนี้ครับกดตัว E หนึ่งที แค่นั้นเนี่ยประตูก็จะทำการเปิดออกให้เราเข้าไปได้แล้วนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในรั้วโรงเรียนของประเทศไทยเรานะครับ อะไรวะ คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยพี่แล้วเมื่อไหร่มันจะมีเหตุการณ์แบบมลึกกึกกือใช่ไหมเออ เรียงคำสุดฤทธิ์นะครับ มันก็ต้องเล่นไปสักพักก่อนนะครับน้องชายต้องเล่นไปสักพักก่อน อย่างตรงเนี้ยให้เรามาตรงนี้กดตัว E หนึ่งทีก่อน น้องเขา จะเห็นว่าโอ๊ยกุญแจอยู่ตรง
There's a key there.
นู้น หาทางเข้ายังไงดี
I need to find a way to get in.
ตรงนี้เลยนะ มันมีตัวเลขบอกอยู่เห็นปะเก้าศูนย์สี่เจ็ดเนี่ย แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้เลย นี่ไง เป็นไง สุดยอดไหมเพื่อนๆ จริงเรามาอ่านก็ได้นะ แต่มันยาวไปหน่อยผมขี้เกียจอ่านว่ะนะครับ นี่นี่เพิ่มยา เอ้ยเพิ่มเลือดตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ โอ้โห ดูน้องหุ่นดีไหมอ่ะ เออ ของจริงนะครับ นี่คือของจริงเลย อ่า ใช่ใช่แล้วเดินมากดตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เท่านี้แหละ ก็จะเกิดความสนุกเกิดขึ้นนะครับ หลายคนตั้งคำถามว่าพี่โจ๊กครับ แล้วพี่โจ๊กมีเกมที่มันแบบว่ามันบู๊แหลกแหกด่าน แต่ก็ยังมีความแบบสนุกแบบผู้ใหญ่ไหม พี่ก็จะบอกตามตรงอย่างนี้ว่า พี่มีนะ แต่พี่ไม่ให้ <laughs> หยอกเล่นให้ให้เย็นๆนะครับ นี่เลยนี่นี่ลงทางไวแบบนี้เลย โดดลงมาอย่างนี้เลย เสียเลือดนิดหน่อย แต่อร่อยแน่นอนนะครับ อะไรวะ ไปกระโดดผ่านตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิดคลิปละเดี๋ยวพี่เอาแบบเออให้ผ่านแค่ช่วงแรกเดี๋ยวพี่ปิดคลิปละที่เหลือน้องไปเล่นเองนะครับ เกมดีๆอย่างนี้น้องจะไม่เล่นได้ไงใช่ไหมโอ้โหนะถ้าพี่ stream ใน Discord นะมันจะอีกเวอร์ชันหนึ่งนะน้องมันจะแบบมันลึกกึกกือกว่านี้นะอันนี้ใน YouTube นะครับ น้องอาจจะแบบเอ้ยเกมมันเจ๋งตรงไหนเออ save save ตรงนี้นะเผื่อใครไม่รู้นะ save ตรงนี้นะ save ตรงอ่าจอคอมพิวเตอร์นะ ไม่มี auto save นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ อืม เอาละ ทีนี้แหละ ก็จะเจอเจอกับความเป็นจริงนะครับ ทีนี้ก็ให้ขึ้นไปด้านบนนะ โอ้โห ข้างในเนี่ยแหละ ที่จะมีความจริงรอเราอยู่นะ ไปครับวิ่งต่อไปฮะ ใครดูมาถึงตรงนี้นะ ไม่รู้จะทำอะไรดี ในระหว่างที่พี่โจ๊กบ่นกดไลค์กด subscribe พี่นะน้องนะ เป็นกำลังใจให้พี่โจ๊กหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องที่สมควรจะทำในบรรทัดฐานของสังคมประเทศไทยเรานะครับ อุ้ย นี่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจบ cutscene นี้พี่ก็จะปิดคลิปแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ มาเล่นให้ดูนิดนึง รีวิวให้ฟังนิดหน่อย อร่อยแน่นอนครับ อือหือเป็นไง แมนปะผู้ชายกระทืบหน้าผู้หญิงครับ นี่แหละ ผู้ชายที่เราต้องการในสังคมไทยในยุคปัจจุบัน ไอตัวน้องนี่ก็ถามว่าพี่ครับ เราควรจะคุยกับเธอก่อนไหม พี่มันไม่เอาอะไรเลย พี่มันบอกไม่หุบปากไปน้อง นี่พูดอย่างนี้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดสากอย่างว่าเกิดขึ้น และพี่ก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครอยากจะไปเล่นกันเต็มๆ ก็ไปลอง search ชื่อเกมได้นะ เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พี่เขาพอเขาตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ